จะล่มได้ถ่ายไว้ไหม
ไม่รู้จำไม่ได้ว่าอาการนั้น
เดี๋ยวรอย replay ดูแล้ว ไอ้โคไอ้คอร์ดเรียบร้อย อันนี้ยังไม่เท่าไหร่อาจจะไม่เข้าไอ้นู่นน่ะไม่รอด
แต่บ้านหน้าบ้านเราสูงอยู่มันเอียงรถขึ้นได้
จริงๆมันก็ท่วมไม่เยอะเนาะ ถ้าบอกว่าบ้านแกรอดอยู่หลังเดียวนี่ก็
เออ
เข้าไปนี่งูลืมอ่ะ รอดอยู่หลังเดียวไง
กูว่าเนี่ยแหละกูว่ามันก็ก่อนไปอะงูลอกคราบอยู่หลังบ้านอะไอ้ตรงหลังคาที่ทำไว้อะ
ที่หายแล้ว เช็คทุกซอกทุกมุม
เดินก็ระวังกันหน่อย
หลังไหนหลังนี้เหรอ
เนี่ยหลังกลาง
สีขาวที่จอดอยู่ตรงกลาง
เฮ้ยไฟหน้าบ้านยังเปิดติดอยู่เลยว่ะ
เปิดทิ้งไว้เนี่ยนะ
เออ
แล้วยังไม่ท่วมว่ะ
เออว่ะยังไม่ท่วมเว้ยเฮ้ย
ปิมมา ไม่มีใครจอดหน้าบ้านมันเลย
ตรงนี้ระวังไหนวะ
นี่นี่หลังไฟฟ้ามันเปิดไฟอยู่เนี่ย
วันที่เปิดไฟอยู่นะ
เออเว้ย
แก้วว่ะ
สูงเว้ยดูดิไม่เข้าเลย หน่อยเดียว เข้าป่ะไม่เข้าด้วย เหมือนจะไม่เข้าด้วยนะ
ชน
ไม่เอาไม่เอาวันเนี้ย
เอ้ยไม่เข้าเลย
ยอดเลยว่ะเฮ้ย
ฮะ
มันคงคงท่วมมาหน่อยนึงอ่ะระวังลื่นนะตรงนี้โอ้โหลื่นนะเนี่ย
ข้างหน้าเข้าอยู่ข้างใน
ระวังเหยียบลื่นนะ
ไม่เข้าข้างในเข้าอยู่นิดเดียว
โอ้ยลื่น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 ระวังเหยียบริมริมเอาริมริมมาในนี้ตรงกลางจะลื่น นี่ไม่ถือที่
อีกา ชูชีเป่งแล้ว
นี่อะไรเรื่องมันไว้
ถ่ายอยู่ปะเนี่ย
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
บ้านเพื่อนกูเนาะ
มามามาเดี๋ยวขอลองสิ
อ่ะเผื่อได้สักตวง เร็ว
จริงเหรอวะ
โอ้ลื่นจิ๊บเป่งเลยว่ะ
ระวังรถอย่าเหยียบตรงกลางเหยียบตรงริม
ลื่น เพราะว่าไอ้ตรงนี้
ถ้าเหยียบตรงกลางลื่นหัวแตกนะเว้ย
ลื่นต้องเอาอันนี้ออก
เออ
ตะไคร้ออก
ตัดไข้
โอ้ในบ้านแห้งได้ไงวะเนี่ย
โดนไปหน่อยมึงก็ได้
นิดเดียว
ลูกมันเบาด้วยนะ
นี่ตัดไฟดีป่าวะ ฮะพี่จะตัดไฟดีไหม
ไม่ต้องตัดไม่ต้องตัด
อย่างนี้นะ
มีงูเปล่าอ๋อนี่ไงเปียกหน่อยนึงแต่มันแห้งแล้ว
ไปเดินเข้ามาถอดรองเท้าตรงนี้ดีกว่า ไม่เข้า เข้าเข้ามาซึมๆนิดนึง เนี่ยไหลไปตรงไหนนะ นี่ถ้ามันมืดกดที่ตรงมันมืดอ่ะมันจะสว่าง
ถ้ามันมืดกดตรงที่มืดมืด
เออไม่เอานิ้วกดตรงตรงที่จอตรงที่ในภาพเลย
อ๋อ
เห็นไหมมันจะสว่างขึ้นไหม โอ้โหหลังบ้านกู เสียวหมดเลย
เปียกไหม โอ้โห อาจจะมีงูอยู่นะเนี่ย
อืมตอนไปมันก็ข้ามตรงเนี้ย ขึ้นมากลัวมัน ระแวงเลยเว้ย จะเอาไปดีมาว่าแบบนี้
จะจมเปล่าอ่ะ จะไปเวฟอะไรอ่ะต้องดูก่อนว่ามีอะไรกินถึงจะเวฟอ่ะ ชั้นสองไม่ถึงอยู่แล้ว ภาพแห่งความทรงจำ
เนี่ยเปิดมาดิ
อุ้ย โอ้โหหมาอยู่โคตรสูง
โมเปล่า โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวบอกแก
หมานี่หมานี่อยู่สูงกว่าคนอีกนะเนี่ยอยู่ซะข้างบนเลย
รอดอยู่หลังเดียว
เอาเฮ้ยโลแบตเลย
หลังผมนี่แหละ